เซตส่งอสูรกายนักรบที่โหดที่สุดมาแล้ว มันคือสองอสรพิษงูยักษ์ที่ดุดันมาก ฮอรัสกับเบลกเร่ง speed หนีสุดชีวิต โดยมีอสูรกายงูยักษ์ไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง งูยักษ์คำรามลั่น มันพ่นไฟโจมตีพวกเขา ขืนเป็นแบบนี้โดนเผาจนกลายเป็นไก่ย่างแน่ เบควิ่ง speed เบนความสนใจเจ้างูยักษ์ ฮอรัสจึงอาศัยจังหวะนี้โจมตีงูยักษ์ แต่ก็กำจัดมันไม่ได้ การปะทะกับอสูรกายที่ดุดันขนาดนี้ ต่อให้ฮอรัสมีตาทั้งสองข้างก็คงเอาชนะยาก เบกตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต โดยมีงูยักษ์กระหน่ำพ่นไฟใส่อย่างบ้าคลั่ง งูยักษ์โกรธมาก มันไล่เขมือบเบกก่อนจะพลาด ตกเหวตายไปตัวหนึ่งแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเทพตกอับกับมนุษย์ต้องร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าอสูรกายยักษ์เพื่อกอบกู้โลก สงครามมหาศึกคนชนเทพจึงอุบัติขึ้นกับ Gods of Egypt สงครามเทวดา เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับนานมาแล้วในสมัยโบราณ อียิปต์เคยถูกปกครองโดยเทพ เหล่าเทพมีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์ แต่พวกเขาสูงใหญ่กว่ามาก และมีทองคำไหลเวียนแทนเลือด แถมยังแปลงร่างเป็นอสูรกายได้ เทพรามอบหมายให้บุตรทั้งสอง ดูแลอียิปต์ครับ โอไซริสผู้มีเมตตาปกครองอาณาจักรแม่น้ำไนล์อันอุดมสมบูรณ์ และมอบหมายให้เซตผู้เป็นลูกคนสุดท้อง ปกครองทะเลทรายที่แห้งแล้ง เซตจะต้องเข้มแข็งและอยู่อย่างทนทุกข์ และก็มาถึงวันที่โอไซริสจะส่งมอบอำนาจให้เทพฮอรัสผู้เป็นลูก ดูแลอาณาจักรต่อครับ เทพมากมายต่างมาแสดงความยินดีด้วย แฮทอเทพีแห่งความรัก เนปทิส เทพีผู้ปกป้อง ทอส เทพแห่งปัญญา และแน่นอนเซต เทพแห่งความชั่วร้ายก็มาด้วย แต่เซตไม่ได้มาแสดงความยินดีครับ เขามาเพื่อท้ารบกับโอไซริสเพื่อชิงบัลลังก์ โอไซริสรักเซตที่เป็นน้องชายมาก เขาไม่อยากสู้ แต่เซตไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาจู่โจมโอไซริสแบบสายฟ้าแลบ โอไซริสบาดเจ็บและสู่ขิตไปแล้ว แต่เซตจะเป็นราชาได้ เขาจะต้องเอาชนะฮอรัสด้วย เซตเตรียมแผนมาแล้ว ดวงตาของฮอรัสเทพแห่งนภานั้นโจมตีสิ่งใดไม่เคยพลาด เซตจึงใช้โล่ทองส่องกระทบแสงอาทิตย์บดบังดวงตาของฮอรัส การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสีมาก เทพเจ้าทั้งสองทำการแปลงร่างและทะยานขึ้นฟ้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างไม่ยอมแพ้ ในขณะที่เซตกำลังจะแพ้ เขาสั่งให้ทหารสาดแสงอาทิตย์ใส่ฮอรัสขี้โกงโคตรๆเซตกระหน่ำโจมตีฮอรัสอย่างบ้าคลั่ง จนฮอรัสไม่สามารถสู้ต่อได้ เซตกะจะปลิดชีพฮอรัส แต่แห่ทอเทพีแห่งรักขอร้องให้ไว้ชีวิตฮอรัส นางจะยอมเป็นชายาของเซต เซตจึงไม่ฆ่าฮอรัส แต่กลับควักดวงตาของเขาทั้งสองข้าง และเนรเทศฮอรัสไปยังทะเลทรายสุดแห้งแล้ง ตั้งแต่ที่เซตขึ้นครองราชย์ประชาชนก็อยู่กันอย่างทนทุกข์ ต้องทำงานเป็นทาสสร้างวิหารให้เซต แต่ก็ยังมีมนุษย์ที่ยังคงศรัทธาและไม่ยอมแพ้ หนึ่งในนั้นคือเบกกับซายา ซายาเป็นทาสของอูราชู ชายผู้สร้างห้องเก็บขุมทรัพย์ เซตเก็บดวงตาของฮอรัสไว้ในห้องนั้น ซายานำแปลนห้องเก็บขุมทรัพย์มาให้เบก และบอกให้เขาขโมยดวงตาของฮอรัสมาให้ได้ และในคืนนั้นเบกก็ลงมือครับ เขาเป็นโจรที่มีทักษะลอบเร้นสูงมาก เบกสามารถหลบกับดักที่อูราชูวางไว้ จนในที่สุดก็ชิงดวงตาฮอรัสมาได้ แม้จะได้มาเพียงข้างเดียวก็เถอะนะ และด้วยพลังของดวงตาแห่งเทพ เบกกับซายาจึงหนีจากคมดาบของอูราชูมาได้ ทั้งสองกำลังเดินทางไปหาฮอรัส แต่แล้วทันใดนั้น อูราชูก็ยิงธนูปักหัวใจซายาจนนางบาดเจ็บสาหัสมาก เบกเดินทางมาถึงสุสานโอไซริส ซายาสู้ขิดไปแล้ว แต่เบกจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เขารู้ว่าฮอรัสจะต้องอยู่ที่นี่แน่ และฮอรัสจะต้องช่วยซายาได้ เบกขอร้องให้ฮอรัสคืนชีพแฟนของเขา และเขาจะมอบดวงตาให้ แต่มันสายไปแล้ว เทพอนูบิสปรากฏตัว เขามารับวิญญาณซายาไปปรโลก หลังจากที่เบกมอบดวงตาให้ฮอรัส ฮอรัสก็คิดจะหักคอเบก โทษฐานที่กล้าต่อรองกับเทพเจ้า แต่เบกก็บอกว่าเขารู้วิธีเข้าไปในพีระมิดแห่งไฟอันเป็นขุมพลังของเซต หากดับไฟในพีระมิดได้ เซตก็จะอ่อนแอ และฮอรัสก็จะสังหารเซตได้ ด้วยเหตุนี้ฮอรัสจึงไว้ชีวิตเบก การจะดับไฟแห่งพีระมิดจำเป็นต้องใช้น้ำทิพย์จากเรือของเทพราที่อยู่นอกโลก ฮอรัสแปลงร่างและทะยานขึ้นฟ้าบินออกไปนอกโลกเพื่อไปหาปู่ของเขา มีเหตุผลที่ราไม่ลงไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของเหล่าทวยเทพ นั่นก็เพราะลุงแก่ไม่ว่าง ทุกๆวันอสูรอาโพฟิสหนอนมฤตยูขนาดยักษ์จะบุกมากลืนกินดาวโลก เทพราฆ่ามันไม่ได้ทำได้เพียงไล่มันไปเท่านั้น และมันจะกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น ราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเซต แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่มั่นใจว่าฮอรัสจะปกครองมนุษย์ได้ดีกว่าเซต แต่ถึงกระนั้นเทพราก็อนุญาตให้ฮอรัสเติมน้ำทิพย์ได้ แน่นอนว่าเซตไม่อยู่เฉยแน่ เขาสั่งเหล่าทหารไปตามล่าฮอรัส แม้จะมีตาเพียงหนึ่งข้าง แต่เทพชั้นต่ำพวกนี้ฮอรัสจัดการได้สบายมาก ฮอรัสรู้ดีว่าเซตจะต้องส่งเทพที่เก่งกว่านี้มาตามล่า จนกว่าจะสังหารเขาได้ และก็เป็นไปตามคาด เซตส่งอสูรกายนักรบที่โหดที่สุดมาแล้ว มันคือสองอสรพิษงูยักษ์ที่ดุดันมาก ฮอรัสกับเบลกเร่ง speed หนีสุดชีวิต โดยมีอสูรกายงูยักษ์ไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง งูยักษ์คำรามลั่น มันพ่นไฟโจมตีพวกเขา ขืนเป็นแบบนี้โดนเผาจนกลายเป็นไก่ย่างแน่ เบควิ่ง speed เบนความสนใจเจ้างูยักษ์ ฮอรัสจึงอาศัยจังหวะนี้โจมตีงูยักษ์ แต่ก็กำจัดมันไม่ได้ การปะทะกับอสูรกายที่ดุดันขนาดนี้ ต่อให้ฮอรัสมีตาทั้งสองข้างก็คงเอาชนะยาก เบกตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต โดยมีงูยักษ์กระหน่ำพ่นไฟใส่อย่างบ้าคลั่ง งูยักษ์โกรธมาก มันไล่เขมือบเบกก่อนจะพลาด ตกเหวตายไปตัวหนึ่งแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่แฮทอเทพีแห่งรักโผล่มา นางสามารถทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตหลงรักได้ รวมถึงอสรพิษดุร้ายอย่างเจ้างูยักษ์ก็หลงรักนางด้วย แฮทอสะกดจิตให้งูยักษ์พ่นไฟเผาตัวมันเองจนกลายเป็นงูย่าง และสู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย แฮทอหนีเซตมาครับ เธอไม่ได้รักเซตตั้งแต่แรก เธอยอมเป็นชายาของเซตเพื่อแลกกับชีวิตฮอรัส ต่อมาพวกเขาเดินทางมายังป่าของทอส เทพแห่งปัญญา เพราะการจะทำลายพีระมิดไฟของเซตจำเป็นต้องตอบคำถามของสฟิงค์และมีเพียงทอส เทพแห่งปัญญาเท่านั้นที่ยังรู้ทุกคำตอบของทุกคำถามบนโลก และแน่นอนทอสไม่จงรักภักดีต่อเซตเขาจึงตกลงที่จะช่วย ต่อมาในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงพีระมิดแห่งไฟแล้ว เบคนั้นเคยดูแปลนโครงสร้างของพีระมิด เขาจึงสามารถเข้ามาในพีระมิดและปิดกลไกกับดักทั้งหมดได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องผ่านบททดสอบปริศนาของสฟิงค์โดยทอสก็ตอบผิดถึง 4 ครั้งเลยแหละครับ และในขณะที่พวกเขากำลังจะโดนสฟิงค์บดขยี้ ในที่สุดทอสก็ตอบถูกจนได้ สฟิงค์จึงหลีกทางให้ แต่แล้วทันใดนั้น แฮทอกับฮอรัสก็ดันไปเหยียบโดนกับดักเข้า เป็นเวลาเดียวกับที่เซตโผล่มา และชิงสมองของทอสไปแล้ว เซตนั้นมีแผนจะยึดครองโลก เขาชิงไอเทมต่างๆจากเหล่าทวยเทพ ทั้งปีกทองคำของเทพีเนฟทิส มันสมองอันทรงภูมิปัญญาของเทพทอส หัวใจที่แข็งแกร่งของเทพโอไซริส และตาทิพย์ของฮอรัส เทพแห่งวายุที่โจมตีสิ่งใดไม่เคยพลาด นี่มันชุดเกราะเทพทรูชัดๆ เมื่อเซตแข็งแกร่งเต็มที่ เขาจึงบุกไปท้ารบกับราที่อยู่นอกโลก แต่เทพราคือเทพเหนือเทพ แม้จะชราภาพแต่ยังแข็งแกร่งโคตร เซตไม่มีทางชนะ และก็เป็นอีกครั้งที่เซตขี้โกงอีกแล้ว เขารอให้ราเข้ามาใกล้ แล้วลอบโจมตีที่เผลอ จนราบาดเจ็บแล้วลอยออกอวกาศไปแล้ว เมื่อไม่มีเทพราหนอนยักษ์อโพฟิสก็บุกมาเขมือบดาวโลก มันกลืนกินทุกสิ่งมีชีวิตเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เจ้าหนอนยักษ์สูบกลืนแม่น้ำไนล์จนเหือดแห้ง เมื่อไม่มีแม่น้ำแห่งชีวิต ทุกสรรพสิ่งก็จะตายเรียบ โดยฮอรัสก็มาถึงและเข้าปะทะกับเซต เซตมีไอเทมของเหล่าทวยเทพรวมอยู่ในตัวเขา แถมยังมีหอกของราด้วย ตอนนี้เขาทรงพลังสุดๆแล้ว แทบเป็นไปไม่ได้ที่ฮอรัสจะชนะ แต่ฮอรัสก็ต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ ในขณะที่ฮอรัสกำลังแย่ เบคก็โผล่มาช่วย มันทำให้เซตโกรธมาก เขาแปลงร่างและพุ่งชนเบรก เบรกงัดตาทิพย์ออกมาจากเกราะของเซตและโยนมันให้ฮอรัส แต่แทนที่จะรีบคว้าตาทิพย์ฮอรัสกลับเลือกที่จะช่วยชีวิตเบลก อุปสรรคต่างๆที่ฮอรัสต้องเผชิญจนมาถึงตอนนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีตาทั้งสองข้างก็สามารถสู้กับเซตได้อย่างสูสีเลยล่ะครับ ฮอรัสเทพแห่งนภาโบยบินมาทั้งชีวิต แตกต่างจากเซตที่เพิ่งหัดบิน ฮอรัสจึงได้เปรียบมาก เขาพุ่งโจมตีแล้วกระชากปีกของเซตจนขาดสะบั้น ก่อนจะเหวี่ยงเซตตกลงมาจากหอคอยสูงเฉียดฝา ลงมากระแทกพื้นจนเกราะเซตแหลกเป็นชิ้นๆ เซตบาดเจ็บจนไม่สามารถสู้ต่อได้ ความผิดที่เซตก่อขึ้นมันหนักหนามาก ฮอรัสจึงจัดการเซตจนแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ โดยฮอรัสนำหอกไปคืนเทพราทำให้รากลับมาทรงพลังอีกครั้ง และทำการกระหน่ำโจมตีใส่เจ้าหนอนยักษ์อโพฟิส จนในที่สุดเจ้าหนอนยักษ์ก็เลื้อยหนีออกไปจากดาวโลก ฮอรัสทำให้โลกกลับมาอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้ง เทพราจึงยินดีมอบรางวัลให้ ฮอรัสจะขอสิ่งใดก็ได้ แต่เขากลับขอให้เบคกับซายาฟื้นคืนชีพ เพราะถ้าไม่มีเบคกับซายาศึกครั้งนี้เขาคงไม่ชนะ ต่อมาเหล่าทวยเทพที่ถูกเซตชิงไอเทมก็ฟื้นคืนชีพ และช่วยกันปกครองโลกชี้ทางมนุษย์ไปในทางที่ถูกต้อง ก็จบกันไปแล้วครับกับ God of Egypt สงครามเทวดาเพื่อนๆรับชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย